อ่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวขนมเข่งพี่อนุสรณ์เนาะ เมื่อวานนี้ชิมไปแล้วล่ะ ก็เป็นขนมเข่งที่แปลกมากเลยเนาะ ไม่เคยกิน ขนมเข่งที่มีไส้นะ จะให้ชิมนะ อร่อยมากเลยนะ แกให้ผมมานะ ให้มาผมมาสี่ชิ้นเนาะ แล้วก็ผมชิมไปแล้วหนึ่งชิ้น แล้วก็เหลืออีกหนึ่งชิ้นแล้วนะ ผมก็ชิมอีกหนึ่งชิ้นนะ ผมยังบอกเลยว่า เออ ไม่เคยกินขนมเข่งที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย เนี่ยนะ แกะก่อนนะ พี่อนุสรณ์นะ อยู่ปทุมนะครับ เขาทำขายอยู่เนาะ แล้วทีนี้ผมเอาต้นไม้ไปส่งเขา แล้วเขาก็เอามาให้ผมนะ อื้อหือ เป็นขนมเข่งที่มีรสชาตินะ ปกติเราจะเห็นนะขนมเข่งที่ขาวๆ ใช่ไหม เหนียวๆ อันเนี้ยอาจจะนุ่ม แล้วก็สีอะนะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ในไส้ขนมเข่ง ไม่ใช่ในไส้ดิ ในเนื้อขนมเข่งอะมีมะพร้าวด้วย อร่อย ปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินขนมเข่งนะ แล้วก็มีไส้ มีไส้แบบขนมเทียนนะ อร่อยมากเลย ก็เป็นคลิปขอบคุณพี่อนุสรณ์นะ อุตส่าห์แบ่งมาให้เรา <laughs> ฟิน เป็นคนที่กินขนมเข่งชิ้นนี้แล้วฟินมาก หวานกำลังดี คือเป็นกลิ่นที่ ไม่ใช่กลิ่นที่แบบแต่งสี เป็นกลิ่นแบบน้ำตาลไหม้อะ แบบประมาณแบบ กลิ่นน้ำตาลอะ เหมือนกลิ่นคล้ายๆ กับขนมปลากิม ปลากิมไข่เต่าอะไรประมาณนั้นอะ กลิ่นประมาณนั้นเลย อร่อย มีมะพร้าวอ่อนด้วย ขอบคุณมากๆ เลยนะที่ติดตามกัน อันนี้เป็นคลิปขอบคุณพี่อนุสรณ์นะ ขอบคุณพี่อนุสรณ์ด้วยนะที่เอาขนมมาให้เรา แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่ติดตามกันนะ มือเปื้อนมากเลยนะ กดสต็อปวิดีโอก่อนนะ